สบายดีพี่น้องเมื่อจะขู่ทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้อ้อมไว้พี่น้อง อันนี้ ปลาแดกเครื่องพี่น้อง อันนี้จักเป็นหยังพี่น้องคนกับผู้ปกติเพิ่นซื้อมาเนาะ มากินนำกันพี่น้องแซ่บ
แกงเผ็ดแกงเผ็ด
รู้บอก สบายดีป่าลุง
ๆสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
บัดนี้อ้วน กระเทยเจ้ายังบ่นั่ง เอาไปลงฝาให้ฟังหนึ่งนะครับยิงมาเลย
ห่อนนี่แม่ห่อนเลย
มาลูก
ห่อนนี่แม่
ไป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 จะเราเฮ็ดเปิดเลยไป ไปลงไป
แม่เอาไปลงไปเบิ่งก่อนแม่ ไปลงพอ
ต้นเท่าตอนนี้พี่น้อง
แกงเกลือเนาะ
เออ
เต็มเกลือ
<laughs> มันโมแมนเนี่ยมะเขือลูก
แกง
แกงอันน่ะแกงเผ็ด
แกงเผ็ด
เออแกงเผ็ด เนี่ยมะเขือเพิ่นว่าเป็นมะเขือลาย แซ่บบ่เงินเนี่ยมะเขือ
แกง
ฮ้อนอ่ะพี่น้องเอ้ย อันข้าวกับน้ำก็บ่อยากปานใด มันฮ้อนเนาะ คุณได้เปิดอยู่ใกล้ๆก็ได้มา ถึงบ่ เออได้
เออจะได้ไปหมอดน้ำนะเด้อ
เออ เรายิงมาเลยยิงมาเลย
น้ำร้อน
เออ เปิดไม่ได้ให้เป็ดก่อนให้เป็ดกินก่อนบัดนึง เออโอ้ยมีแห้งเด้มีแห้งเด้อีต้นเนี่ยเออถึกใจทาวโหลนเลย <laughs> ถึกใจลูกอีต้นพี่น้องเลย
ฮ้อนบ่ลูก
เออมีแห้งถึกใจจังทีเลย มาลุยลุยลุย เปิดเนี่ยอะไรให้เป็ดกินก่อน
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกัน แซ่บบ่ลูก เดี๋ยวอุ่นก็ได้อันนี้มันหน่ออันนั้น
นอบอกเอาก็ว่าบายบอก
นี่
บ่แม่นบอกนอเรา
หน่ออ้อยหน่อนี่
แม่นบอกบ่คมบอก บ่แม่น
คนกัน
เออกดกัน
อ้อยหน่ออ้อยกับหน่อเนาะ
ไว้
อืม
อืม
กินกินลูก
อืมอืม
อืม เอ็นเดือดเปื่อยไปเลย
อืม
แบบนี้ค่ะ
ให้เป็นรอย มีแห้งแล้วแถวนี้
กระตุ้ยแล้วตาม
ฮะ เอามัน
เป็ดไก่จะบ่ขายบ่ ขายโลเท่าใดโลเท่าใด
ยังบ่เห็นประพันธ์อยู่จะรอยจะขาย เอาเมียนประพันธ์อยู่
คืออยู่บ้านเราน่ะ ขายโลหนึ่ง ไก่120,000
บ่ อืม เอาเดี๋ยวชิงเนี่ยไหนเนาะไปติดเนาะไปขายให้คนไปมาซื้อเอาแล้วติดขายให้
จะกินเจ้าของลูก
เอาบอกขายห่อนนรก120,000คนกันเองประมาณ100,000กิน ขายออกแน่พี่น้อง
เป็ดมันโล80
ไม่พอเข้ามา
ทำแน่กินกิโล เออยังบ่อยากกันได้พอกินน้ำมาเลย ขี้ดื้อบ่เนี่ยหมอเนี่ยบอกบอล ขี้ดื้อบ่เนี่ยให้บ่เนี่ย
ฮัลโหล
ให้บ่ <laughs> ให้ตีก้นบ่เด้อ
บอกแล้วเราเฮา
บ่ตีบ่
ที่
แทงบ่
เพิ่ง
เออแทงกับแทง แทงกับเบิ่งมันเด้อ
เอาเบิ่งเนี่ย เอาหน่อยเอาขนมเอา
ก็มีเด็กน้อยของหมอหล่นๆแบบนี้แหละแน่มาก็บักคำบ่
นอดมา
เออคิดฮอดมัน คนยังน้อยอยู่ ซีโร่ว่ะเอออันนี้กับซีโร่กันแล้วต่างกันเลยซีโร่ดิ อันนี้ซีโร่ดึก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 เลย วันนั้นเด็กผู้หญิงเนาะผู้ชายกับผู้หญิงมันต่างกัน โตอย่างน้อย อันนั้นสิแลแล้วเนี่ย
มื้ออื่นนะครับมันมีคนเผาป้าจะอยู่นอนอยู่คุณบ่ออกมาเด้อ
อืมไม่ว่าเลย อีต้นคนเจ็บหัวบางทีหาซื้อยานวดหัวนวดยังไง ซบดำน่ะโอโต้ดำๆน่ะมีต้น จันยาบ่ถือหมอวางหมอก็จักใช้คำตอบใดยังบ่ฮู้ เขาคิดว่ายังน้ำท่วมมาคลัง ท่วมมาคลังบัดสิเอาสโลมมาใส่ถงบางอย่างสองถงมันก็บ่แม่นแล้วว่าล่มกันใหม่อีกว่ะ ลมกับเอื้อยแล้วว่ะ
ไปไทย
มันบ่แม่นเด้ว่าสิเอาสโลมมาใส่ เลยมันจะออก
เขาไปไทยเขาบ่ใส่ให้คน
อืม เขาฮู้อยู่มันอันท่วมมาคลัง ก็งงอยู่ในที่ลมมันจะนอนที่เขาแล้วโทรหาอีแม่ตื่น อย่างอีแม่นอนมื้อนี้น้องชายก็บ่สำบายพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นไข้หวัดหนักว่าโอ้บ่สำบายแล้วว่ะเมื่อแล้ววะ เมื่อแล้ววะ มีแต่ใส่ไปซื้อของกิน อันเอื้อยบ่ฝากกับสิไปนอนพี่น้องเบิ่งนะ มันจำเป็นพี่น้อง เอื้อยน้องกันพี่น้อง มาเบิ่งยามเจ็บยามเป็นสิเบิ่งยามใด
แม่ก็อยากลงมา
ลงมาเลยมาอยู่กับหลานนะ
เหงาหน่อยนะบอก
มาบุงออโต้กี่ดื้อนี่
ใบบุญ
ไปเลย
ขุบมา
ฮะ
ขุบหน้าขุบหลังเหรอ
บอกชื่อเนาะนางอันนี้
เลือแห้งเหรอ
เบิ่งตอนยังน้อย เออคอยสังเกตเบิ่งแม่นความเขาเว้าได้ หนึ่งเด็กน้อย ตอนน้อยๆนี่สิบ่ดื้อบ่ให้บ่เออฮู้บัด
อู้หูเนาะ บ่ให้บ่ยัง
พฤติกรรมสิเปลี่ยนบัดเวลาใหญ่บัดนี้เออต่างแม่นความเขาเว้าหมอนี่ตอนยังน้อยให้อีให้เนาะขี้ห้อง แล้วพอบัดนี้สู้จะควบแล้วบัดนี้เขาว่ามันต่างกัน
บ่อยากก็ตักออกเลยลูก
พฤติกรรมพี่น้องเอ้ย
บ่กินของกินเด้อ
พฤติ
นี่บ่ลูกถ้าเจ้าตักออกเจ้าบ่กินเจ้าบ่ต้องอันเฮ็ดแบบนี้นะลูกเด้อตักออกแล้วตักออกเลยลูกเด้อ
โอ้ย
อันนี้ก็จะสิเป็นได้พี่น้องตอนนั้นเนาะ
แล้วบ่เข้า
ตอนในไห้เก่งบัด
โอ้ย
เพิ่นว่าสิฮู้ไปแล้วอะคนแบบเนี้ย
ไปล้างมือก่อน
กินกับอันเด้
เอาบังคลามนะ
เออบักลามบักใหญ่
บังใหญ่ๆนะพี่น้องเพิ่นกินอ้นน่ะกินประมาณ ห่อหนึ่งเพิ่นรักกินหลายก็หมูบ้างนะ
เริ่ม
เคยอิ่มเนี่ยแล้วก็บังชอบเงานี่
อืมอืม
ตุ้ยออกได้เลยตะกี้ไปตุ้ย
อืมตุ้ยก็เลยมา
บอกยังปานนี่เดี๋ยวนี้ ซ้ำกันเลยคุณเจ้า พอจะกินนะลูกชิ้นเอามาลูกชิ้นไปพอเนี่ยบอล
ด้วยกินลูกชิ้นบ่
คนละไม่ซื้อมาไปน้องเพิ่นกินสองไม้แล้วจะกินไม้หนึ่ง อากาศมันร้อนเนี่ยพี่น้องเอ้ยกับ มันบ่ม่วนในใจเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ม่วนแล้วเรา ไปเรื่องอีต้นเราปฏิญาณไม่ได้เราเป็นหยัง
เพิ่นก็เนาะยังบ่มีครอบครัวพี่น้องเอ้ย มีแต่เอื้อยมีแต่ลูกมีแต่หลานหลานมาแต่มันน่ะ
ส่วนนะส่วนน้องส่วนหนุ่มพี่น้องเอ้ย ลาม ได้อันออโต้นี่ก็
ไปนอนเผา
จนออก
ใครแต่มือสอกเพิ่นอยู่นำเนาะ มือสอกเด้
อืม
อยู่นำมาแล้วอยู่ตลอดแล้ว ยามเพิ่นเจ็บเป็นๆก็จะไปพี่น้องไปเบิ่งกันแหล้ว ป้าบ่สำบายจะหน่อยโทรหาป้าเนาะป้าเตี้ยเนาะ ป้าเตี้ยเอ้ยเจ้าดีเด้อเตี้ยป้าเตี้ยเอ้ย
เอากินมาไม่ลงมากินมา
ไปลาพี่ลาน้องไป
กินมา อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ ว่ายทั้งลูกชิ้นทั้งอัน ปลาลามเว้ย
เอาลาม อิ่มแล้วเด้อ อิ่มแห้งลูกยะ
ลาไปก่อน
ไปกด ไปกดบัตรนี่
กดตัวสีแดงออกไป